โชว์ไหม
สนุกดีครับมันดีครับ
คือพีพีทำดีมากเลยผมลืมเนื้อหมดเลยวันเนี้ย
ใช่สแตมมีช่วงแบบเออ
ใช่ใช่
จริงๆมันเป็นการ improvise ครับ
แล้วก็เลยเหยียบเหยียบคอมพิวเตอร์เราแก้เขินไปอย่างนั้นเอง
จำไม่ได้จำอะไรไม่ได้
ถ้าเขาเจอสองหมื่นแปดเขาคิดมาแล้ว
เอาเหรอครับ
มีอะไรจะแนะนำลูกทีมของตัวเองไหม
ของพี่เลยนะ อย่าทำอย่างพี่นะวันเนี้ย
ทำไมอ่ะ
ท่องเนื้อให้ดี
อย่าเป็นตัวอย่าง
อย่าเป็นตัวอย่างจริงๆวันนี้น้องค่อนข้างป่วยนิดนึงนะครับ
เอาเหรอ
ทำได้ดีทีเดียว
เออเขาร้องเสียงผู้หญิงได้ด้วย
ใช่แล้วถ้าหาสไตล์ที่ เสียงที่ ตัวเองร้องแล้วรู้สึกสบายที่สุดอะร้องแล้วรู้สึกไม่พยายามที่สุดอะ เมื่อไหร่เจอเมื่อนั้นก็ไปไกลเลย
ต้องหาเนาะต้องหา
พี่แดมชอบร้องเพลงมาตั้งแต่อายุเท่าไหร่
จริงผมไม่ชอบร้องเพลงเลยผม จริงผมชอบเล่นดนตรี
อ๋อ
เพลงแล้วก็เพิ่งมาร้องเพลงตอนอายุประมาณยี่สิบสามยี่สิบสี่ละ
แล้วจบทางด้านดนตรีมาเลยไหม
ไม่ไม่ผมเรียนสถาปัตย์
อ๋อ
แต่ชอบฟังเพลงมากครับก็ไม่เคยร้องเพลงเลยจนกระทั่งมาเจอพี่บอยพี่บอยก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราน่าจะร้องได้ก็เลยให้เราลองร้องแล้วก็ค่อย ๆ หาเสียงของเรา ก็เลย ถ้าเทียบกับพี่คิมแล้วพี่คิมจะร้องแบบปรมาจารย์มากผมว่าเป็น
งั้นแสดงว่าทุกคนก็เป็นนักร้องได้อะเด็ก
ถูกต้อง
ใช่
จริงเหรอ
ถูกต้องครับจริง ๆ รู้จักตัวเองรู้จักตัวเองรู้จักเสียงตัวเอง แล้วก็ร้องมาด้วยความรู้สึก
อยากให้ร้องด้วยความสนุกไปก่อน คือมันเป็นช่วงเวลาเริ่มต้นของการชอบชื่นชอบในเสียงเพลงเสียงดนตรี คือไม่ต้องไปคิดอะไรมาก ความฝันเราเรามีไว้แต่ว่าตอนนี้คือสนุกกับมัน ช่วงเวลานี้น่าจะเป็นช่วงเวลาที่ที่เพิ่งพบเจอกัน แลกรักกับดนตรี สนุกกับมันก่อน เดี๋ยวหนทางและดนตรีที่ที่ใช่มันจะพาเราไปเอง
ตอนเด็กๆโบอี้ร้องชอบร้องเพลงเหมือนน้องไหม
ผมชอบร้องเพลงครับ แล้วก็อาที่บ้านแบบ มึงอย่าร้องเลย เสียงมันแย่มาก แล้วเราก็เราก็รู้สึกว่าเราอยากเป็นนักร้องอ่ะ แต่ว่าสิ่งที่ค้นหาจนเราเจอคือคือดนตรีอีกประเภทหนึ่ง ดนตรีแรป
แรป
ใช่
ขอบอกเลยว่าลักษณะทางกายภาพของนักร้อง โดยนักร้องที่ร้องเพลงเพราะที่สุดในโลกน่าจะเป็นผิวดำ ใช่ปะเนี่ยมีมีโครงสร้างลักษณะทางกายภาพเหมือนมาก
พี่จับฟันออกปาก
แม่ผิวดำยังร้องไม่เก่งเลยพี่
ร้องเก่งไหม
ผักบุ้งเลย
ไม่ใช่ที่ตดยังเพี้ยนอ่ะ เคยปรีเสียงตอนเออ
บ้าพี่โจว่าวันนี้น้องนนท์เขาทำเป็นไงบ้างคะ
ไม่รู้อ่ะมัวแต่สนุกอยู่
เออใช่
เพราะเราสนุกเราเราทำอยู่ร่วมกันไงเราไม่ได้ไปนั่งดูเขาอ่ะ คือเราเตรียมกันมาเรียบร้อยแล้ว
เออก็ปล่อย
แต่ว่าอ่าแต่ว่าดี
เลย
เข้าใจอะไรง่ายมาก
เออ
บอกว่าเดี๋ยวอย่างนี้นะอย่างนี้นะ แล้วเราแล้วเมื่อกี้เรายังเมื่อตอนซ้อมเรายังมีอึ้งว่าเดี๋ยวเดี๋ยวจะจบท่าไหนก็ดี
เออ
ดันมาจบท่าเดียวกันได้อะ
เออ
ไปดูดูย้อนไปดูมีจบ
เขาเขาเขามีความระหว่างจบท่าเดียวกันเขามีความเป็นผู้ใหญ่หรือแกมีความเป็นเด็ก
หรือว่าอย่าง
มันต้องมันต้องลิงก์หากันระหว่างมหนึ่งกับพี่มหาลัยปีสี่เนี่ย
ใช่เหรอใช่เหรอ
นะคะมหาลัยปีสี่จะไม่ใส่แว่นสายตายาวนะคะ คุณผู้ชมคะที่เห็นแว่นไม่ใช่แว่นแฟชั่นนะคะแว่นสายตายาวค่ะ เอามาถึงพี่คิมพี่คิมเป็นไงวันนี้น้องออยเป็นไงคะ
เวลาเราดูเขาร้องเนี่ยถึงเขาจะได้พวงมาลัยน้อยกว่าคนอื่นนะเราก็นั่งมองว่าตอนที่ยืนอยู่มันก็ปลื้มอ่ะ ปลื้มมากว่า เด็กตัวแค่เนี้ย สามารถร้องเพลงแล้วแบบ
เพลงยากด้วย
มองออกไปอ่ะมองคนแล้วมองออกไปเหมือนเหมือนทุ่งข้าวกว้างๆแล้วพระพระอาทิตย์กำลังตกดิน
ลูกคอนี่นะ
สุริยนต์ยามสนธยา
ลูกคอนี่ ไหนลองลองให้ดูหน่อยไหม เอาแค่แบบสั่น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 ไปได้เรื่อยๆพี่อยากดูว่าได้ไปได้ไกลแค่ไหน
อ๋ออยากดูไกล
เพื่อสุริยนต์และยนต์ยาวๆไปเลย
พอแล้วลูกหายใจก่อนหายใจก่อน หายใจก่อนโอ้ย
วันที่พี่คิมอายุเท่าน้องอะลองเทียบความสามารถกันดิ
อายุเท่าไหร่กันลูก หกค่ะโหยังโง่อยู่เลย
จริงเหรอ
สิบหกเขายังโง่อยู่เลยยังยังไม่ประสีภาษายังแบบอยู่บ้านไม่อะไรดูอ่ะ
ร้องเพลงร้องเพลงยัง
นอนการ์ตูนร้องเป็นแล้วร้องเป็นแล้ว
วางเพลง
บ้า สิบสิบหกนั่นก็ร้องเพลงพวกกำลังภายในอ่ะสิบสองนางพญาทันไหมไม่ทันรุ่นนี้ไม่ต้องถาม
มันร้องยังไงพี่
มังกรหยกเนี่ยมังกรหยก
ฟ้าหนาวเด
เย้
เสียวเออ เสียวเออต้องมาแล้ว
เออจำได้จำได้
ความสามารถเด็กเดี๋ยวนี้
นี่ก่อนอื่นที่บ้านไม่เคยกินน้ำแข็งแล้วลูก โอ้โหเหมือนเคี้ยวน้ำแข็งมากกปาก เห็นเลย ตัวนี้หนูขอขอก่อนอื่น
เจ๊บอกว่าตามสบาย
ขอแนะนำเพลงอย่างหนึ่ง ทีหลังอย่าไต่นกไปลูก เขาคล้องมาอะไรยะ
อยากชวนทุกคนไปดูคอนเสิร์ตพี่แตม
อ้าวเมื่อไหร่พี่แตม
เมื่อไหร่
ไม่จัดแล้วครับ
เฮ้ย เฮ้ย
เมื่อไหร่เมื่อไหร่เมื่อไหร่
ซื้อบัตรไม่ซื้อแล้วเนี่ย
เมื่อไหร่
เมื่อไหร่
สิบหกมีนานะครับ
สิบหกมีนาไม่ว่างไม่ว่าง
ติดติดงานอ่ะ
ครั้งแรกคือแสดงไม่เคยมีคอนเสิร์ตของตัวเองเลยเหรอ
ใช่เกิดมาเนี่ยสามสิบปีแล้วเนี่ย
ไม่ดูเศร้าเนาะ
ฝ่าฟันอะไรกันมาเยอะแยะ
เออเออเออ
งั้นคอนเสิร์ตแรกมันน่าจะเหมือนคนที่ออกอัลบั้มแรก เวลาเราอ่านวิจารณ์ฝรั่งเขียนอ่ะอัลบั้มแรกส่วนใหญ่จะเป็นอัลบั้มที่อัดอั้นมาทั้งชีวิต
อ่า
ประสบการณ์ความเลวร้ายเพลงที่ฟังมาทั้งหมดอัลบั้มแรกของศิลปินทุกคนจะเป็นอัลบั้มที่จริงและ real ที่สุดผมเชื่อว่าคอนเสิร์ตครั้งแรกของทุกคนก็จะเป็นอย่างนั้นนะครับดูความ real
ก็เลยจะมีคอนเสิร์ตชื่อว่า
ใช่ เกรียน Day ครับวันแห่งความเกรียนนะครับ สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะครับ
กลัวกลัวจองบัตรไม่หมดเหรอ
กลัวเนี่ยจะจัดก็กลัวทุก
เฮ้ยคุณดูวันนี้เด็กกรี๊ดคุณขนาดนี้
ใช่
มีแต่คนเข้ามาชมสแตม
วงแตก
รอยยิ้มน่ารักอบอุ่นกรี๊ดสแตม
เข้าใจผิดกันจริงๆผมเป็นคนเลวมากเลยนะ ผมเลวมากอยู่บ้านผมฆ่าแมวทิ้ง
ก็มีแต่คนสร้างภาพคนอื่นมีผลงานอะไรบ้าง
ฝากผลงานหน่อย
พระเจ้า
งานผมไม่ค่อยทำอะครับช่วงนี้ก็จะเป็นจะเป็นจะเป็นการ ทำกิจกรรมซะส่วนมากคือช่วงที่ผ่านมาเป็นช่วงเล่นกีฬานะครับเล่นกีฬาแล้วก็พอดีมามาทำงานรายการ The Voice ซึ่งจริงๆงานปัจจุบันผมก็ทัวร์คอนเสิร์ต ก็ยังเป็นช่วงที่แบบว่าใช้ชีวิตทำกิจกรรม ให้รางวัลกับชีวิตที่ที่ทำงาน
เป็นเพลย์บอยไปเรื่อยๆเป็นเพลย์บอยไปเรื่อย
เป็นนักกีฬาเป็น sport sport
Sportman sportman
ๆที่คิมเจอทุกอีเวนต์ค่ะ
อีเวนต์บ่อยมาก
งานค่ะ
ต่างประเทศก็มี
มีฉายาว่าอีไม่เว้น เอาเอาไปไอ้หมดแล้วไม่มีเรื่องคุยง่วง
เดี๋ยวเราไปนอนกันดีกว่านะ
ตาจะปิดแล้วอ่ะ
เฮ้ยพรุ่งนี้ต้องไปเรียนกันด้วย
เออใช่
พรุ่งนี้เด็กๆไปเรียนบรรดาป้าๆต้องไปไถนาต่อ
ไปทำงานทำงาน
ไถนาต่อ
วันนี้เราต้องขอขอบคุณพึ่งนางโฮมสเตย์ที่ทำให้เราได้มานอนณที่นี้ด้วย
แล้วก็ต้อง
ขอบคุณน้อง
ขอบคุณน้องๆจากโรงเรียนสตรีสมุทรปราการ
ๆทั้งสี่คนแล้วก็ทุกคนด้วย
แล้วก็ต้องขอขอบคุณนะคะ เทศบาลตำบลพระสมุทรเจดีย์ด้วยค่ะ
อ่า และที่สำคัญขาดไม่ได้เลยเพราะว่าถ้าไม่มีพวกเขาเราจะไปนอนกับใคร
ใช่
ขอบคุณซุปตาร์ทั้งสามท่านจาก The Voice นะครับ คุณสแตมพี่โจอี้และพี่เจนนิเฟอร์คิมค่ะ
ขอบคุณค่ะ
คืนนี้เราลากันแค่นี้
เราลาคุณผู้ชมแค่นี้ ขอบคุณที่ติดตามชมรายการ
ฉันไปค้างคืนกับซุปตาร์
สวัสดีนะคะ
และแล้วภารกิจของแก๊งซุปตานกขมิ้นก็จบลงด้วยมิตรภาพดีๆ ระหว่างพี่ๆซุปตาและน้องๆแฟนคลับทั้ง สี่ คน ช่วงเวลาแห่งความประทับใจของทุกคนใกล้จะจบลงแล้วครับ แต่ผมก็แอบหวังนะครับว่า พอตื่นขึ้นมาสู่โลกแห่งความจริงในวันต่อไป น้องๆจะสามารถทำความฝันในการเป็นนักร้องให้เป็นจริงขึ้นมาได้ เหมือนที่ซุปตาทั้ง สาม คนได้ทำให้เป็นจริงขึ้นมาแล้ว คืนนี้ฝันดีราตรีสวัสดิ์นะครับ โอ้โห เสียงหล่อจัง
ขอขอบคุณนะครับ พี่ๆซุปตาทั้ง สาม ท่านแล้วก็พิธีกรทุกๆคนนะครับ เป็นสิ่งที่ประทับใจนะครับที่ผมอยากจะได้ ความรู้ต่างๆที่พี่เขาแนะนำให้ผม ผมจะนำเทคนิค พวก พี่ๆนะครับไป ทบทวนดู แบบเป็นการบ้านด้วยกัน
ได้มานอนค้างคืนกับ พี่สแตมก็พี่เขาเป็นไอดอลคนหนึ่งใน ความชอบส่วนตัวของผมนะอยากให้คอนเสิร์ตของพี่เขา จัดสองรอบเพื่อผมจะไปดูบ้าง
เมื่อก่อนที่ร้องเพลงที่หนูร้องเพลงเนี้ยก็ไม่ค่อยสื่อสารกับเนื้อเพลงเท่าไหร่ไม่ค่อยตีความเท่าไหร่แต่ตอนนี้ก็ที่พี่เขามาสอนเราก็ตีความได้มากขึ้นค่ะก็รู้สึกภูมิใจที่ได้ร้องคู่กับพี่คิมก็ ตื่นเต้นมากได้ร้องกับไอดอล เคยแต่อยู่แต่ข้างหลังเป็นนักดนตรีให้เขาอะไรเงี้ยแต่ครั้งนี้ต้องมาร้องเองมาแสดงเองมาเต้นเองก็ตื่นเต้นมากที่สุดในโลกเลยเหมือนเป็นความฝันอีกเสี้ยวหนึ่งแล้ว ในชีวิต ยังเหลืออีกหลายๆเสี้ยวที่ยังไม่ยังไม่พบแล้วก็ ยังอยากจะทำมันต่อไปอยากจะเดินหน้าต่อไปเรื่อยๆ
ชวนซุปตาเรามาเช็คเรตติ้งที่ตลาดสักนิดหนึ่งเอาขอเสียงต้อนรับนพนภาหน่อย เลือกที่จะไปตบเมียน้อยได้เนี่ยคุณจะเอาอะไรไปตบ
เอาทุเรียนไหม
ก็ต้องอย่างนั้นแหละ
ป้า
เฮ้ยธัญญานี่มันของจริงนี่
ตบมันเลยค่ะคุณพี่ คุณพี่ตบมันเลย
ได้รับฉายาจากนักข่าวว่าเมียหลวงลวงสังหาร
ตอนนี้ไม่มี
ธัญญาเรคคอร์ด
ใช่
เราก็
อีนี่จะอัดตลอดอะ
จริง
สถานภาพของหนูกับพี่เป๊กอะตอนเนี้ยมันเป็นไงอะ
โพลิพัทจัดให้